suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว
สายตรวจเฉพาะกิจ ของเขตห้วยศาลานะครับได้ มาลาดตระเวน ตามแนวเขต ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างที่ทำกินกับป่าของราษฎรนะครับ ปรากฏว่า เราตรวจพบ บ่วงดักสัตว์นะครับ เป็นลวดสลิง ซึ่งเข้าใจว่าจะเป็นบ่วงดักหมูนะครับ สี่หลังเมื่อกี้แล้วเราสี่หลังนะครับอันนี้หลังที่ห้า หลังที่ห้านี่ เข้าใจว่าหมูจะ ออกจากป่าแล้วครับ ขึ้นมาขึ้นเนินนะครับขึ้นเนินแล้วก็มุ่งไปที่ ไร่มันสำปะหลัง ของชาวบ้านนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาของของสัตว์ป่านะครับเพราะว่าเรื่องเรื่องอาหาร ของหมูป่า แล้วก็ ชาวบ้านก็จะดักอย่างนี้แหละครับ ก็เราก็วันนี้เราจะเก็บกู้ดูนะครับวิธีการทำงานของบ่วงนะครับ สังเกตนะครับ เขาจะบังคับให้หมูเดินช่องทางเดียว จะมีเชือกเชือกไนล่อนสีเขียวนะครับ ยาวไป อันนี้นะครับ บังคับไม่ให้หมูผ่าน นะครับ ตัวนี้ด้วย เชือกนี้ก็จะบังคับไม่ให้หมูผ่าน จะบังคับให้หมูมาทางนี้ บังคับทางเดียวเพื่อให้เหยียบ กับดักตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองผมจะลอง ลองเก็บเก็บออก ค่อยๆนะครับ บุดีเลย อ๋อเป็นการ เป็นไม้นะครับ แผ่นไม้สองแผ่น วางเพื่อให้หมูเหยียบแล้วก็มีบ่วงสลิงนะครับ ออกก่อน แล้วมีสลัก สลักคัดไว้นะครับสลักเดี๋ยวลองจะลองเอาของมีน้ำหนักกดลงตรงสลิงนะครับ ก้านนี่เป็นก้านไม้สด อันนี้มันต้น ต้นลำดวนนะครับขนาด นิ้วครึ่งนะครับเป็นก้านสดที่จะมีแรงดีด รัดขาหมูนะครับลองดูนะครับ อันนี้เป็นลวดสลิงนะครับกลมๆ ลองดูนะครับ นะครับจะรัดที่ ขา ก็ลวดสลิง ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ
โอ้โหดิ้นยิ่งรัดนะครับสลิง
นะครับ นะครับก็พอรัดขาหมู หมูก็จะดิ้นดิ้นก็ยิ่งดิ้นยิ่งรัดในเป็นบ่วงนะครับ ทีนี้การการมาเก็บ เก็บหมูที่ติดกับดักเนี่ยเพราะว่าติดขาหมูจะไม่ตายทันที วิธีเก็บก็ต้องทำให้หมูตาย อาจจะใช้ไม้ ตีซ้ำ หรือว่าปืนยิงซ้ำ นะครับประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ สายตรวจเฉพาะกิจของห้วยศาลาได้ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ เราลาดตระเวนมาเจอ ห้างยิงสัตว์นะครับ วิธีการของ การยิงสัตว์ก็คือเอา มันสำปะหลังนะครับสับ สับแล้วเป็นแห้งๆนะครับเอามาโรยโปรยไว้ นะครับประมาณ สองกิโลนะครับตรงนี้ประมาณสองกิโล นะครับแล้วก็ คนที่ยิงก็คือขึ้นห้างขึ้นต้นไม้ ขึ้นต้นไม้ไปห่างจากนี้ประมาณสิบเมตรนะครับสิบเมตร ห้างยิงปลูกง่ายๆเอาไม้พาดแล้วเครือมัด เครือไม้มัด สูงจากพื้นประมาณ ห้าหก เมตรนะครับ ก็คงเป็นปืนปืนแก๊ปแหละครับคิดว่าเป็นปืนแก๊ป หมูจะเข้ามาที่นี่แล้วก็กินนะครับเพื่อกิน หัวมันสำปะหลังแล้วก็ยิง วิธีการ ขึ้นห้างของ พราน ที่ยิงเป้าหมายคือยิงหมูนะครับยิงหมูป่า นะครับ ชอบ ต้องแม่นเลยนะครับประมาณสิบเมตรแต่ปืนแก๊ปก็ทำการทำการนะสิบเมตร มันใช้ได้นะครับ แต่หมูมาไม่ได้หมูมาตัวเดียวครับหมูละหมูมากิน อาจจะมา เจ็ดแปดตัวหรือสิบตัว เลือกสามารถเลือกได้ เลือกเป้าได้นะครับ ฉลาดมากนะครับทำเล ที่สูงหมูขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ยิงลงมา อันนี้ หมูตายเลยนะครับตายเลย นะครับไม่เหมือนติดบ่วง บ่วงต้องซ้ำนะครับ โอเคนะครับ
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์